ทะสถิต ในดวงใจ ไทยทั่วลา ทะทรงเป็น บิดาไทยทั่วถิ่น ทะทรงเป็น มิ่งขวัญ ของแผ่นดิน พระปรมิน นวราชปราชญ์แห่งพล ประชาราชน้อมนำคำสั่งสอน เสมือนพร จากฟ้า นำพา พ้น ฝ่าวิกฤต น้อยใหญ่ได้ ไม่อับจน ราชสุขล้น เปี่ยมรัก ด้วยภักดี ทรงสถาน วิมานแมนณแดนฟ้า จอมราชา ทรงสถิต พิสิทธิ์ศรี ขอเป็นข้า รองบาท ผู้บดี อักษราร้อยกวี ศิระกราน
ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุก
บรมยาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิ ข้าพระพุทธเจ้า นายอดิศักดิ์คงทัศน์ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสำโรง พร้อมด้วยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง และนักเรียนที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันณที่นี้ ต่างน้อมจิตตั้งมั่นเพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
ชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายหมายให้เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา